สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพี่กุ้งพาทุกคนมาเที่ยว ปราสาทหินพิมายอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมาค่ะนะคะวันนี้พี่กุ้งมาธุระนะคะที่บ้านเกิดก็เลยมีเวลานิดหน่อยนะคะก็เลยพาทุกคนมาเที่ยวชม ปราสาทหินพิมายซึ่งเป็น อุทยานประวัติศาสตร์นะคะแห่งหนึ่งของประเทศไทยเลยนะคะที่อยู่ภายใต้การดูแลของกรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมของประเทศไทยนะคะเป็นปราสาทหิน โบราณทรงขอมที่ใหญ่โตแล้วก็งดงามอันดับต้นๆของประเทศไทยเลยนะคะทุกคน อ่าเป็น เทวสถานที่ใช้ในการประกอบศาสนสถาน ในศาสนาพราหมณ์นะคะซึ่งต่อมาก็เปลี่ยนเป็นพุทธศาสนานิกายมหายานนะคะทุกคนราวๆพุทธศตวรรษที่สิบหกสร้างขึ้นในสมัยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนั่นเองค่ะทุกคน ไปชมกันเลยค่ะด้านนี้ก็จะเป็น สะพานนาคราชนะคะสะพานนาคราชจะเป็นสะพานที่ เป็นสะพานเชื่อมก่อนที่จะเข้าสู่ตัวปราสาทโคปุระนั่นเองนะคะทุกทุกคนไปดูสะพานนาคราชกันค่ะ
นางข้ามาไปอาบดูไป เอาไปล้างดูไป มีปางสวยปาง
ก็ กดปิด พอเราเข้ามาภายในตัวโคปุระหรือว่าปราสาทหินพิมายแล้วนะคะเราก็จะเจอ สิ่งปลูกสร้างนะคะ ปลูกสร้างด้วยหินทรายนะคะทุกคนก็จะ เป็นเทวสถานที่ใช้ในการประกอบพิธีกรรมทางศาสนาพราหมณ์นั่นเองในยุคศตวรรษที่สิบหกนะคะแล้วพอหลังจากนั้นก็เปลี่ยนจากการนับถือศาสนาพราหมณ์มาเป็น
เห็นว่าเห็นปราสาททั้งหมดเลย
ศาสนาพุทธนิยายมหายานนั่นเองค่ะทุกคนข้างในนี้นะคะจะสังเกตเห็นว่า เป็นบ่อนะคะทุกคนอันนี้จะเป็นบ่อน้ำค่ะเพื่อใช้ในการประกอบพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ในสมัยนั้นนะคะในสมัย
ถ่ายตรง คิวอาร์ code ด้วยแล้ว
ของพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่งนั่นเองนะคะเป็น
เป็น
บ่อน้ำ
ปราสาทหิน
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์
โบราณทรงขอมปาพวนนะคะทุกคน
ที่เขาใช้ใน การ
ค่ะเดี๋ยวเราจะพาทุกคนเข้าไปดู
ทำพิธีศาสนสถาน
ข้างใน
ทางศาสนา
ใจกลางของปราสาทหินพิมายกันนะคะมีเทวรูป ให้บูชาด้วยนะคะทุกคนข้างในนั้นค่ะตรงไปเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ทุกคนที่เข้ามาที่นี่นะคะ อยากจะทราบประวัตินะคะ สามารถสแกน คิว อาร์ Code ได้มี คิว อาร์ Code ให้ทุกคนสแกนเพื่อหาความรู้ได้ทุกจุดเลยนะคะ ไม่ต้องกลัวว่า จะไม่ทราบความหมายหรือว่าที่มาที่ไปของปราสาท นะคะทุกคน